โจก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับก็อยู่กับเกม GNILLEY นะครับผมก็เป็นเกมใช้เสียงนะครับผมนะต้องตะโกนอัดใช่ไหม อ้า อ้า ฟัดโลดา เอ้ยมันไม่ไม่ไปว่ะมันต้องให้ใช้เสียงโอ้ ได้แล้วอุ้ย นะ ต้องเก็บไมค์ดอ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  เนี่ยเป็นเกมที่ ต้องใช้ไมค์นะฮะ ในการ ฟัดโลดา ได้แล้วนะ เย้ ฟัดโลดา อ่าอ่า ฟัดโลดา ดา เย่ผ่าน อ้าวกลับมาที่เดิมโธ่จีจี ฟัดโลดา ทำไมมันไม่ไป ดา อา อา เเนี่ย เกมเกมนี้คือ อ่าข้างห้องด่านะเฮ้ยห้ามพูด นะต้องกระซิบนะตรงนี้ถ้าพูดแล้วมันมันจะไอ้ไม้มันจะขึ้นมาเนี่ยฮะเต็มเลย โอ้โหตรงนี้ ตรงนี้ต้องวางอะ โอ้อะไรวะ เฮ้ยได้อยู่ ได้ มีกูได้โย แค่สั่นวะไปละ ฮัลโหล ไม่เอลโอเคมา ฟัดโลดา ย่าได้อยู่ นะฮะ ฟัดโลดา อันนี้โอ้อ๋อห้ามพูด เนี่ยอ่าอันนี้ก็ฟัดโลดา เฮ้ย ทำไมมัน ทำไมมันต้องใช้เสียงดังด้วย ข้างบ้านด่าอันนี้ เฮ้ยแต่เกมนี้แบบ คือต้องเป็นบ้านเดี่ยวจริงๆเนี่ยเฮ้ยนี่ไปได้ปะโหล ไปไม่ได้ ลงบันไดดีกว่า ต้องถอดหูฟังข้างหนึ่ง นะฮะเพื่อให้ได้ยินเสียงตัวเองข้างนอกด้วยไม่งั้นมันจะดังเกินไปฮัลโหล ว้า ฮัลโหล จีจี กูพูดอะไรอยู่ ฟัดโลดา ได้แล้วเว้ยฟัดโลดา เก็บไฟโอ้ โอ้ยผ่าแล้วเว้ย โอ้ เมื่อกี้แม่งต้องใช้เสียงดันไอไอตัวกระต่ายนี่นะนะก็มีไอตัวเน็ตไดโนเสาร์ <laughs> กูละเกียดมึงจริงตอนเน็ตหลุด นะก็ ต้องขอจากลากันแต่เพียงเท่านี้นะผมจบแล้วนะฮะ เกมใช้เสียงโอ้ยคอแหบเลยนะบาย